ปิดไว้ ทำไมยัง ชู เข้าใกล้ ช่วงนี้มีการตรวจสอบเข้มงวด ฉันว่าเราควรจะแยกย้ายกันก่อนนะ จะกลัวอะไร ในเมื่อเราลงเรือลำเดียวกันแล้ว คนบนนั้นจะปกป้องเราเอง ช่วงนี้ฉันใจคอไม่ดีเลย กลัวนั่นกลัวนี่ไปหมด จะมีเรื่องอะไรได้ เธอคิดมากเกินไปแล้ว เอ๊ะ พวกเขาไปแล้ว ทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่ โยนศพทิ้งไปแล้ว แล้วจินอีฉีล่ะ อยากช่วยก็หาเองสิ ถามฉันก็ไม่มีประโยชน์อะไร เฮ้ ลู่เมิ่ง วันนี้ได้เจอฉันถือว่าเป็นโชคดีของเธอนะ ถ้าสองคนนั้นเจอเธอเข้าแล้วก็ เธอจะตายยังไงก็ไม่รู้เลย ฉันตั้งตารอมากกว่าจินอีฉีจะตายยังไง ร้านอาหาร คาราโอเกะไนท์คลับ ร้านวิชั่น นิวโอเรียนทัล ทั้งหมดยี่สิบจ้า เท่าแก่ ผมจ่ายให้เธอแล้วนะครับ ลู่เมิ่ง วันนี้ฉันเลี้ยงเธอเอง อะ ไม่มีประโยชน์หรอกนะ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรู้จักกัน เออมันร้อนนะ อย่าคิดว่าเงินแค่นี้จะซื้อฉันได้นะ ข้าคิดว่านายท่านจะรับไว้ซะอีก คนคนนี้ต้องการอะไร บางอย่างจากข้าอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นมาทำภารกิจย่อยแก้เบื่อกันเถอะขอรับ เปิดโปงการกระทำชั่วร้ายในโรงเรียน เอ๊ะ ในโรงเรียนจะมีการกระทำชั่วร้ายอะไรได้อีก อย่างมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับการเพิ่มค่าความโกรธแค้นนี่นะ ค่าความโกรธแค้นมีอยู่ในตัวคนทุกคน นายท่านต้องระวังหน่อย มีเพียงค่าความโกรธแค้นที่ระบบสั่งให้ทำภารกิจเท่านั้นที่จะเก็บเกี่ยวมาได้ ค่าความโกรธแค้นทั่วไปไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้ ดังนั้นนายท่านอย่าได้ล่วงเกินคนอื่นไปทั่ว ชิ ลู่เมิ่ง ลู่เมิ่ง การกระทำชั่วร้ายในโรงเรียน หรือว่า ตามฉันมาตั้งนาน นายไม่คิดจะแนะนำตัวเองสักหน่อยเหรอ ตัวเองก็รู้อยู่แล้ว เฉิงเหยียน ดูท่าทางเกเร คิดไม่ถึงว่าจะมีความรู้เหมือนกันนะ อยากกินอะไรฉันจะเลี้ยงเธอเอง ไม่แหละ คนอย่างฉันไม่คู่ควรให้นายเลี้ยงหรอกนะ ไม่ลองจะรู้ได้ยังไง ลู่เมิ่ง เธอจะไม่คิดดูอีกทีเหรอ ให้ฉันเลี้ยงเธอนะ ไม่ต้อง ขอถามอะไรหน่อย นายรู้เรื่องเกี่ยวกับอาคารเรียนเก่าใช่ไหม เหมือนว่านายจะรู้จักสองคนนั้น อย่าถามอีก ต่อไปห้ามไปที่นั่นเด็ดขาดนะ ที่นั่นเหรอ มีผี อรุณสวัสดิ์ลู่เมิ่ง ของที่กินไม่ได้เอาออกไปให้พ้น เธอสามารถออกมาโดยไม่เป็นอะไรเลยได้ไวขนาดนี้ ตอนแรกข้าคิดว่าต้องใช้เวลานานกว่านี้ซะอีก ปีหนึ่งห้อง เอ เต้นระบำนกยูง ปีสองห้อง เอ ละครเวทีนิทราที่สวยงาม ปีสามห้อง เอ การบรรยายหัวข้อพระอาทิตย์ รายชื่อนักแสดงจินอีฉี ลู่เมิ่ง ซางกวนเฟิง นายท่านอย่าได้ดูถูกตัวละครจำลองเด็ดขาด ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ตัวจำลอง แต่ก็เป็นตัวละครที่ไร้กาจพอตัว ดังนั้นจึงไม่ง่ายเลยที่จะเอาชนะเธอ ฮะ สวัสดี คุณแม่กำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ กำลังปั่นด้ายอยู่น่ะ น่าสนุกมากเลยนะ เจ้าจะลองทำดูไหมล่ะ ลู่เมิ่ง จินอีฉี อยู่ๆก็ถือวิสาสะลงชื่อให้เธอไปแสดงเป็นวายร้าย ทำไมไม่ปฏิเสธไป แสดงเป็นวายร้ายก็ดีออก จินอีฉี นั่นไม่ใช่เชียนตัวตัวที่อยู่ปีหนึ่งหรอกเหรอ มาทำอะไรที่นี่ ทำไมเธอถึงมาแย่งห้องซ้อมของพวกเรา นางเอกก็อยู่ที่นี่ด้วย เธอไม่เคยแพ้ให้กับจินอีฉีเลย เป็นตัวละครที่แข็งแกร่งเหมือนกันนี่นะ เชียนตัวตัว ห้องเรียนเป็นของส่วนรวม ข้อหนึ่ง พวกเธอไม่ได้ทำเรื่องขอใช้ ข้อสอง พวกเธอไม่ได้มาจองไว้ก่อน ตอนนี้พวกเรามาที่นี่ยังว่างอยู่ แล้วทำไมจะใช้ไม่ได้กันล่ะ แต่ว่าพวกเราซ้อมอยู่ที่นี่หลายวันแล้ว เธอนี่ชอบแทรกเข้ามาแบบนี้อยู่เรื่อย หมายความว่ายังไง หวีฉีไม่ได้ทำอะไรผิด ก็เห็นอยู่ว่าเธอต่างหากที่ชอบมาหาเรื่องหวีฉี ยายาจก ไม่รู้ว่าทำไมเธอยังมีหน้ามาพูดแบบนี้อีกนะ ฉันว่าคงเป็นรุ่นพี่เจียงปีสามแล้วสิ ได้ยินมาว่าเธอพยายามไต่เต้าให้เทียบเขาได้อยู่ คิดไม่ถึงว่ารุ่นพี่เจียงจะชอบหวีฉี ฮ่าฮ่า ยายคนอัปลักษณ์อยากเป็นหงส์ ทำไมเหรอ เคยใช้แล้วจะต้องเป็นของเธออย่างนั้นเหรอ ฉันละแปลกใจจริงๆนะ ว่าฉันไปแย่งของของเธอมาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน นี่เธอ จินอีฉี อย่าให้มันมากไปนะ เอ๊ะ เปลี่ยนลูกไม้ใหม่ได้ไหมหรือไง ข้าเบื่อลูกไม้ตื้นๆแบบนี้ อะ วีชี เกิดอะไรขึ้น เธอเป็นอะไรมากหรือเปล่า มือได้รับบาดเจ็บใช่ไหม รุ่นพี่เจียง เชียนตัวตัวเป็นคนผลักหวีฉีค่ะ มะ ไม่ ฉันไม่ได้ นี่ พวกเธอทุกคนก็เห็นอยู่ว่าเธอเป็นคนทำ เธออย่าคิดที่จะแก้ตัวนะ เชียนตัวตัว ขอโทษหวีฉีเดี๋ยวนี้ ฉันไม่ได้ผลักหวีฉีนะ เธอใส่ร้ายฉัน เกิดเรื่องอะไรขึ้น ทำไมถึงได้เอะอะโวยวายเสียงดัง ผู้ช่วยซือ ยิ่งมายิ่งคลึกครื้น ไม่มีอะไรค่ะ พอดีว่าพวกเราเบื่อๆเลยถ่ายคลิปเล่นกันนะคะ อยากดูด้วยกันไหมคะ มือยังไม่โดน ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ได้ผลักเธอ จะมองอะไรกันนักหนา ซ้อมต่อสิ ลู่เมิ่ง เธอพอใจหรือยัง ถ้าเธอโมโหมากกว่านี้อีกสักหน่อย ฉันก็คงจะพอใจมากนะ โกรธแค่นี้ยังไม่ได้ค่าความโกรธแค้นเลย ลู่เมิ่ง ทำไมเธอต้องเล่นงานหวีฉีด้วย ฮะ เป็นฉันที่ชอบหวีฉีก่อน เธอมีอะไรก็มาลงที่ฉันสิ อย่ามาเล่นสกปรกแบบนี้ เอ๊ะ เรามาทำภารกิจย่อยกันเถอะครับนายท่าน ทำให้ซางกวนเฟิงถูกตีตัวออกห่าง ซางกวนเฟิง นายอย่าได้สำคัญตัวเองผิดไป เรื่องที่ฉันเล่นงาน จินหวีฉี ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับนายเลยสักนิด หมดความอดทนแล้วนะ ถ้าไม่เกี่ยวกับฉัน แล้วฉันจะเกี่ยวกับใครได้อีกล่ะ ลู่เมิ่ง ทำไมเธอถึงได้เปลี่ยนไปแบบนี้ ฉันจะบอกเธอให้นะ นี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่ฉันจะให้เธอ ถ้าเธอยังกล้าทำอะไรหวีฉีอีกแล้วก็ เอ๊ะ อย่ามาโทษที่ฉันต้อง ฮึกล้ารังแกพี่สะใภ้อยากตายใช่ไหมฮะ โชคดีที่พี่ใหญ่ไม่อยู่ ไม่อย่างนั้นนายได้ตายจริงๆแน่ พวกแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร นายจะเป็นใครฉันไม่สน ใส่หัวไปซะ ฮึ อย่าให้พวกฉันเจอนายอีกนะ พี่สะใภ้ไม่ต้องเป็นห่วง พี่ใหญ่สั่งเอาไว้ว่าถ้าเขาไม่อยู่ให้พวกผมคอยมาปกป้องพี่สะใภ้ นี่พวกนายเรียกใครพี่สะใภ้กัน ถ้ากล้าเรียกอีกแล้วก็พวกนายโดนแน่ สองอาทิตย์ต่อมา งานเทศกาลวัฒนธรรมโรงเรียน การค้าเอกชนอ้ายเคิน ครั้งที่สิบสี่ เอ๊ะ ในที่สุดก็ซ้อมเสร็จสักทีนะ งานเริ่มวันพรุ่งนี้ดีจัง จะได้ไม่ต้องเข้าเรียน ฟิว ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะลู่มั่ง ครั้งนี้ฉันเอาของฝากมาให้ด้วยแหละ เธอให้โอกาสฉันสักครั้งได้ไหม ถ้าฉันบอกว่าไม่ให้นาย นายจะหายไปจากตรงนี้ไหม เออ มีอะไรเมียวเมียว ลู่เมิ่งเหมือนว่าฉันจะลืมกระเป๋านักเรียนไว้ที่หอประชุม ในกระเป๋ามีบัตรนักเรียนอยู่ด้วย ตอนนี้ฉันไม่เอาไม่ได้ หอประชุมใกล้จะปิดแล้วด้วย พรุ่งนี้มีคนมากมาย ฉันว่าจะต้องหายแน่ เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม เอ๊ะ ลู่เมิ่ง เธอมาทำอะไรตรงนี้น่ะ หอประชุมจะปิดแล้วนะ จะออกไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะ เย่เมียวเมียว ลืมกระเป๋าไว้ หนูเลยมาหยิบให้นะคะ วันต่อมา เป็นแบบนี้ไปได้ยังไง ชุดของพวกเรา ใครกันที่ทำเรื่องแบบนี้สาดสีใส่ห้องแต่งตัว เครื่องแต่งกายทั้งหมดของทุกชั้นปีอยู่ที่นี่ และแบบนี้เราจะเปิดงานได้ยังไงกันล่ะ เมื่อวานตอนฟ้ามืดฉันเห็นลู่เมิ่งปีสองห้องเอเข้ามาในหอประชุมต้องเป็นเธอแน่ที่เป็นคนทำ อย่ามัวพูดจาเหลวไหลแบบนี้นะ เมื่อวานฉันเป็นคนวานให้เมิ่งเมิ่งมาหยิบกระเป๋าให้ เธอมีหลักฐานอะไรที่มากล่าวหาว่าลู่เมิ่งเป็นคนทำ แล้วเธอล่ะ มีหลักฐานว่าไม่ใช่ลู่เมิ่งไหมล่ะ ในเมื่อมีคนเห็นเธอเข้ามาในหอประชุม จะสงสัยเธอก็ไม่แปลกนี่ จริงไหม อาจารย์คะ ลู่เมิ่งทำเกินไปแล้ว ตอนนี้พวกเราจะขึ้นแสดงบนเวทีก็ไม่ได้ มีผลการเรียนดีและคิดจะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นเลยคะ พวกเราไม่ได้ทำอะไรให้เธอสักหน่อย จริงด้วยค่ะอาจารย์ ถึงขนาดมีคนเห็นว่าเธอเข้ามาที่นี่ยังจะกล้าไม่ยอมรับอีกนะ เงียบเดี๋ยวนี้ ลู่เมิ่ง เมื่อวานก่อนปิดประตู ครูได้เข้ามาตรวจดูความเรียบร้อย เห็นเธออยู่ในนี้คนเดียว เห็นไหม เธอเป็นคนทำจริงๆด้วย ไม่รู้ว่าคิดอะไร ประสาท ตอนนี้จะทำยังไงดี พวกเราซ้อมกันมาตั้งนาน จะยอมแพ้ง่ายๆแบบนี้เพราะลูกเมิ่งคนเดียวไม่ได้ อาจารย์จะต้องให้เขารับผิดชอบนะคะ อาจารย์ เมิ่งเมิ่งไม่ใช่คนแบบนั้นนะคะ จะต้องมีคนใส่ร้ายเมิ่งเมิ่งแน่นอน อาจารย์ต้องตรวจสอบให้แน่ชัด อย่าใส่ร้ายผู้บริสุทธิ์ เงียบ ฉันจะบอกให้เงียบไง ลู่เมิ่ง เธอมีอะไรจะพูดไหม ข้อแรก ฉันไม่ได้เป็นคนทำ พวกเธอสังเกตอะไรไหม ว่าตรงนี้เนี่ย มีกลิ่นคาวเลือด โรงเรียนสังกัดการค้าไอ้เคิน เอ๊ะ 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 นี่ เธอมาทำ เธอมาที่นี่ทำไม นาย พอได้หรือยัง นายเองก็เพิ่งออกมาจากที่นั่นไม่ใช่หรือไง ต่อไปห้ามมาที่นี่อีก อาคารเรียนเก่ามีผี ที่นี่ก็มีผีด้วยอย่างนั้นเหรอ สรุปมันเป็นผีอะไรกันแน่ นายถึงเตือนฉันครั้งแล้วครั้งเล่าฮะ ลู่เมิ่ง ฉันไม่ได้มีเจตนาอื่น แค่อยากปกป้องเธอเท่านั้น เธอฟังฉันสักครั้งก็ไม่ได้หรือไง ไม่ เอ๊ะ ลู่เมิ่ง ฉันขอพูดเป็นครั้งสุดท้าย ห้ามมาที่นี่อีก ฮะ เอ๊ะ ลงไม้ลงมือกับผู้หญิงที่ชอบ จะเป็นลูกผู้ชายได้ยังไง ชอบเหรอ เมื่อชอบใครสักคนสายตาอาจโกหกได้ เมื่อชอบใครสักคนสายตาไม่อาจโกหกได้ เฉิงเหยียน อย่าหลอกตัวเองเลยนะ จะมืดแล้ว เจ้าหมอนั่นตามติดไม่ห่างเลย ทำให้เสียเวลาจริงๆ เอ๊ะ เอ๊ะ นั่นนั่นมัน น่าสนุกดีนี่ ห้องบีชั้นปีสอง วีชีทำแบบนี้จะดีเหรอ ทำไมนายทำไม่ลงหรือยังไง ลู่เมิ่งทำให้ฉันต้องอับอาย เรื่องเล็กน้อยแค่นี้ก็ทำให้ฉันไม่ได้เหรอ เออ เหมือนว่าจะมาแล้วล่ะ จำไว้ว่าต้องให้ลู่เมิ่งดื่มน้ำนี้ให้ได้ จากนั้นก็รอฉันอยู่ที่นี่ห้ามไปไหนนะ เมื่อถึงเวลานั้น คนรักในวัยเด็กที่น่ารักของนาย ถมเข้าใส่นาย นายจะทนได้ไหม ซางกวนเฟิง เพื่อฉัน นายก็ต้องทำอะไรสักหน่อย